ตอนนี้เราก็เก็บมาได้สักพักนึงแล้วเนาะ อันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันนี้ได้ประมาณ8 ลิตร แล้วก็ที่ลุงกำลังเลือกใบไม้ออก อันนี้ของพี่ตุ้ม ของพี่ตุ้ม ลูกใหญ่
เออพี่ปิดเป็นโหมดไอ้นี่
ไม่เห็นเป็นไอ้นั่นไง มันปิดไอ้ออนไลน์อยู่ไง
ดีนะที่เราเปิดประตู ไม่นั้นแกไปแล้วนะ
กำลังใกล้จะไปแล้วไง ก็เลยบอกเดี๋ยวเรามารับเขาก่อน9
อ่า
โมงก็ได้อย่างนี้
อ่าอ่า
ตอนนี้เราก็เก็บมาได้สักพักหนึ่งแล้วเนาะ ก็ อันนี้เท่าไหร่แล้วเนี่ย อันนี้ได้ประมาณ8 ลิตร แล้วก็ที่ลุงกำลัง เลือกใบไม้ออก อันนี้ของพี่ตุ้ม นี่ของพี่ตุ้ม
นี่
ลูกใหญ่ อ๋อ แล้วก็อันนู้นของพี่ตุ้ม
วันนี้อากาศดีนะ
อ๋อ วันนี้ฝนไม่ตก ตกลิ่นๆหน่อยๆแต่ไม่ตกมาก บ่ายๆแดดร้อน สู้ไม่ไหว
เนี่ย
<laughs>
Ja. Oh.
เดี๋ยวพรุ่ง
เดี๋ยวเถิด
นี้เอาซาลาเปามาอีกมาเติม พลังให้ลุง
Mycket jobb.
<laughs> มิกกโยบ
อ๋อ
<laughs> งานหนักงานหนัก <laughs> นี่ทำมันลูก น่าจะได้20 ลิตร ตอนนี้ลุงแกก็นั่งแล้นใส่อยู่ข้างนอกนะคะ นั่งเลือกอยู่ตรงโน้น แต่เนี้ยเก็บไม่ไหวแล้วค่ะ ปวดหลังปวดขาปวดเข่าไปหมดแล้วนี่ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะมาเก็บกันต่อนะคะ ส่วนวันนี้เนาะ พี่ตุ้มแล้วก็ยุแล้วก็ลุงนะคะ ต้องลาทุกคนไปก่อนนะคะ สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ พี่เถิด <laughs> เหนื่อย โอ้
En sån hink
อ๋อ
är 9 liter. Upp det där. Eller den är inte fullt 10 liter.
ถ้าเป็น กระป๋องหนึ่งก็จะได้ประมาณ9 ลิตร
Men jag tror nog du får ihop, ja, 10, 11, 12 liter kanske.
ตุ่มเหรอ
Ja, jag tror.
พี่ตุ่ม
12เลยเหรอ
เกือบมั้ง ประมาณเกือบ
อู้ เยอะจัง
<laughs> ไม่เก๋คันเช
Ja.
เยอะ
แวะตุ่มนุนสัน
<laughs> Ja.
เอ๊ะ
<laughs> เอาเวียแต่ โอ้ปวดหลัง สำหรับวันนี้บ๊ายบาย สวัสดีนะคะทุกคนเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปต่อไป
เยอะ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 